พี่น้องคะมื้อนี้โรดเอาวิธีการถนอมเห็ดให้พี่น้องได้ชมกันอีกหนึ่งเมนูนะคะ เมนูนี้ก็คือเมนูสามรสจ้าพี่น้องจ้าเดี๋ยวตามมาเบิ่งกันในคลิปเลยจ้า ตามไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่ก็คือขาเห็ดนะคะ ที่รถได้เตรียมไว้จ้าทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ขาเห็ดผึ้งหวาน เสร็จแล้วเราก็มาหั่นเป็นชิ้นๆเล็กๆแบบนี้ หรือใครจะสะดวกฉีกก็ได้นะคะ
นี่พอเราฉีกเรียบร้อยแล้วแบบนี้แล้วจ้ะพี่น้องจ้า ก็ผึ่งไว้สักก่อนนะคะ ผึ่งเห็ดเอาไว้สักก่อนจ้ะ ผึ่งให้เพิ่น คลายความชื้นออกนะคะพี่น้อง จะผึ่งไว้ทิ้งไว้จังสี่ก่อนนะพี่น้องจ้า จากหกชั่วโมงจ้ะ เดี๋ยวเราจังตามมาเบิ่งกันนะคะ
หลังจากที่เฮาผึ่งขาเห็ดไว้ผ่านไปหกชั่วโมงแล้วจ้ะพี่น้องจ้าบาดนี้เราก็จะพาพี่น้องมาทอดนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็เอาขาเห็ดลงทอดเลยจ้า ตอนทอดก็ใส่ไฟแห้งนะคะ พี่น้องจ้า พอเห็ดเริ่มเซ็ตตัวแน่แล้วเฮาก็มากลับจ้ะพี่น้องจ้านะเห็นบ่พอเพิ่นยุบโตลงนะคะเพิ่นก็สิเหลืออยู่น้อยเดียวค่ะพี่น้องจ้า นี่เลยนะคะเห็ดเฮาเริ่มเหลืองในจักหน่อยแล้วจ้ะพี่น้องเดี๋ยวทิ้งไว้อีกจักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวก็จะได้ตักออกจ้า เห็ดเราเริ่มจะได้ที่แล้วจ้ะทุกคนก็ให้เหลืองไว้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทยอยตักขึ้นนะคะ เพราะว่าถ้าปล่อยไว้เหลืองมาก เดี๋ยวจะเข้มไปค่ะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันเลยจ้า ทุกคนคะรถตักออกมาแล้วจ้า สีก็จะได้ประมาณนี้นะจ้า เราจะต้องตักเห็ดขึ้นมาพักไว้ก่อนนะคะ ไม่ให้มีความร้อนเนาะรอให้เขาเย็นตัวลงก่อนจ้า
พอเห็ดเฮาได้ที่แล้วจ้ะพี่น้องจ้าเฮาก็เอาใบใบเตยนะคะหรือมีใบเตยแล้วก็จะเอาใบเตยลง ทอดใส่กันแบบนี้จ้ะโอ้ยหอมเทิงเห็ดหอมเทิงใบเตยจ้า
ตอนนี้นะคะ เรามาคั่วงากันก่อนเลยค่ะทุกคนเทลงไปใส่ไฟอ่อนๆเลยจ้ะ งาเฮาไต่ทีนะคะ ไต่ทีเฮาก็ตักงาพักไว้ซะก่อนจ้ะ
นี่คือเห็ด ที่ทอดไว้รอแล้วนะคะเห็ดที่ทอดแล้วก็เย็นแล้วจ้ะ รอที่จะเอาใส่ไปปรุงกับเครื่องปรุงเฮาเลยจ้ะ
ซีอิ๊วขาว น้ำตาลละลายแล้วนะคะ ใส่ผงปรุงรสค่ะ นิดหน่อยจ้ะ พริกไทยค่ะ พริกไทยมักเผ็ดเนี่ยก็ใส่หลายเนี่ยจักหน่อยจ้ะ ที่เบิ่งอีกค่ะ แซ่บแล้วจ้ะ น้ำซอสเล่าได้ที่กะ เอาเห็ดเฮาลงเลยจ้ะตอนนี้เอาลงเลย
แค่นี้ละจ้ะ เติมงาลงไปจ้ะพี่น้อง เติมงาลงไปจ้ะ แล้วก็คน คนให้เข้ากันค่ะนี่เลยนะคะ เรียบร้อยจ้าซ้ำนี้ก็เรียบร้อยค่ะ แล้วก็เตรียมเอาเข้าอบจาก เทใส่นี่เลยเคลียร์ กระจายกระจายให้ทั่วถาดนะคะ เห็ดสามรสของเรา ดูคนชิม <laughs> คนชิม อร่อยแล้วแม่เพิ่นว่ายังบ่ทันแล้วนะคะอร่อยแล้วแม่เพิ่นนะ ไปจ้ะไปอบกันจ้ะบัด เอาใส่ตู้ไปเลยจ้ะ ฮึบ เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องคะ เห็ดสามรสของเราเรียบร้อยเรียบร้อยจ้า สีเป็นกะสี เค็มๆแน่จักหน่อยนะจ๊ะ
เรียบร้อยแล้วตามมากินนำกันในคลิปหน้าเด้อจ้ะพี่น้องคลิปนี้ขอบคุณจ้าสวัสดีจ้า